สวัสดีสวีดัต วันนี้เรามาพบกับรายการตุ๊ดพาชิมกับกระผม นายอัฐพล ชาติไชยภูมิ ตุ๊ดหน้าหล่อห่อหมกใหญ่ วันนี้ผมจะมาแนะนำอาหารภาคอีสาน นั่นก็คือส้มตำปูปลาร้า เพื่อไม่การเสียเวลา เราไปชมวัตถุดิบและเครื่องปรุงกันเลยครับ เอาละครับ เรารู้จักวัตถุดิบกันมาแล้ว ต่อไปเป็นขั้นตอนการทำส้มตำปูปลาร้าเราไปเริ่มกันเลย บักพริกเราจะใส่ ใส่ไปเลย กระเทียม ตำให้เท่า เข้ากัน หมักฮวงใส่ไปหลายๆ ผู้คนกินหลาย น้ำปลาเล็กน้อย ผงชูรสเล็กน้อย มันไม่เล็กหรอ บักนาว เฮาหูว่าบักนาวมันสิเปรี้ยวบ่เปรี้ยว ซิมเบิ่ง ซิม อา อา เปรี้ยว ใส่ไปหลายๆรสมันเปรี้ยว ใส่ไปเบิดลูกเลย โอ้โอ้โอ้น้ำลายแตก บักเขือเทศ อีปูนี่ ฮักบ่ฮักก็ได้ ผ่าเครื่องมันพร้อม ปลาแดก ตอนตอน ตำซกเล็กตำให้เข้ากัน ไม่ต้องตำแห้ง แซ่บตัวละ มาแซ่บ แซ่บอีหลี แซ่บแซ่บ มาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บ เสร็จแล้ว แซ่บอีหลี เอาละครับกับผม ตำส้มตำเสร็จแล้ว ขออนุญาตไปกินส้มตำแล้วกัน สวีดัสสวัสดี